โทนตรงไหนไม่รู้นะ ขอเพลงได้นะแม่แม่เผื่อใครแบบเอ้ยเบื่อเบื่อหรือน้อง
อ่าฮะ
มีชั่วโมงจำกัดแล้วแบบอยากฟังเพลงอะไรเนี่ยให้ตัว
หรือ สมมติว่าเฮ้ยเขาร้องแบบ เก้าสิบ แต่อยากฟังเพลง เก้าสิบ ยุคนี้ ถ้าเขาร้องได้เขาจะร้อง แต่ถ้าร้องไม่ได้เขาจะเปิด YouTube นะครับ มีแค่สองวิธีเท่านั้นคือร้องสดกับ YouTube
เฮ้ยนักร้องยังไม่มาเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออ
ก็ต้องเป็นคิวของเอกกับกิฟที่ต้องร้องเพลงสดใช่ไหมครับ
แม่อยากฟังเอกร้องสักท่อนไหม
ว้าว อยากดูไหม อยากฟังร้องไหม โอเค ไม่มีอยากฟังร้องอยากเห็นเต้นอย่างเดียว อ่ะทุกคนหลังจากถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับลีโอแล้วนะครับ ใครที่สนับสนุนนะครับ สินค้าชุมชนวิสาหกิจที่มาจากเขตพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเนี่ยอยากให้ซื้อเลยเพราะว่าของกินของอร่อยแล้วก็ยิ่งตอนนี้นะครับ มาจากราคาต้นทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นออร์แกนิกที่ไม่ใช้สารเคมีเจือปนตั้งแต่กรรมวิธีการปลูกนะฮะรวมถึงการแปรรูปรับรองว่าอร่อย แล้วก็ที่สำคัญบางอ่าบางร้านเนี่ยเขาจะมีแบบสินค้าเด่นๆของเขาอัตลักษณ์เด่นๆ แล้วก็จะมีบางทีได้ OTOP สี่ห้าดาวเลยนะครับ ลองไปดูไปหนุนได้เลยฮะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ผู้ประกอบการร้านไหนมี รถทะเบียน สองสองศูนย์สามไหมคะ เจ้าของรถทะเบียน สองสองศูนย์สาม ของผู้ประกอบการนะคะเขาแจ้งมาว่าเป็นรถผู้ประกอบการในงานพิษโลกนะคะ ภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะคะ ถ้าได้ยินแล้วสะกิดสะกิดกันด้วย เพราะว่า จะเสียค่าที่จอดรถอะไรสักอย่างเขาบอกว่าให้ไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ด่วนนะคะ ตอนนี้นะรถผู้ประกอบการจอดอยู่ให้ไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ทะเบียน สองสองศูนย์สาม ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เอาละตอนนี้บรรยากาศก็ทยอยในการถ่ายภาพกับศิลปินนะครับ และเดี๋ยวเราจะยกเวทีตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรอนะฮะสองหนุ่มกันจะแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากประมาณอ่าอีก สี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยกลับมาในช่วงประมาณ หกโมง เราก็จะพามาช็อปชิลกันกับบรรยากาศของงานนะครับ อยากให้คุณมีความสุขมากๆ ตลอดห้าวันนี้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มีนาคมนี้กับมหกรรม OTOP ช็อปหรรษาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคร
สวัสัดีค่ะ
บ